สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับโศภิตาไม้มงคลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้โศภิตาไม้มงคลก็จะได้มาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จัก หงสาจะมี หลายตัวค่ะไม่ว่าจะเป็นหงสาบราซิล หงสาโมร็อกโก และส่วนต้นที่โศภิตาจะพาท่านผู้ชมมาแนะนำก็จะเป็น หงสาโมร็อกโกกับหงสาบราซิลนะคะท่านผู้ชม เรามาดูความแตกต่างของหงสาทั้งสองต้นนี้กันค่ะ ต้นที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ข้างหน้านี้น้องเป็นหงสาบราซิลนะคะ หงสาบราซิลจะมีความต่างจากหงสาโมร็อกโก ไปดูความต่างกันค่ะ อันดับแรกเลยค่ะลักษณะทรงต้นของน้องนะคะกาบก้านส่งน้อง จะห่างออกจากลำต้นนะคะไม่ได้ชิดลำต้นจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วน้องจะไม่มีลายเสี้ยนนะคะ ที่เป็นลายทางเหลืองๆก็คือเป็นลายของน้องที่ใบที่มีความด่างนั่นเองค่ะ ส่วนลักษณะใบของน้อง โคนใบ จะเป็นโคนใบแหลมนะคะ แล้วก็ค่อยๆป่องออกตรงกลางค่ะยาวมาถึงปลายใบเลยค่ะปลายใบก็จะแหลม มีความ นิ่มค่ะใบไม่แข็ง บางใบก็จะมีลายสวย ไม่แพ้กับหงสาตัวอื่นๆเลยนะคะสำหรับหงสาบราซิล แล้วบางต้นที่มีความด่างจัดน้องจะมีความสวยมากค่ะ แล้วเรามาดูหงสาโมร็อกโกกันค่ะหงสาโมร็อกโก น้องจะมีความต่างจากหงสาบราซิลอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นใบลำต้นสีสัน เราไปชมรายละเอียดกันค่ะ หงสาโมร็อกโก ลักษณะใบของน้องจะมีลักษณะที่โคนใบเล็กนะคะ โคนใบน้องค่อยๆป่องออกมาจนไปถึงปลายใบ ปลายใบจะมีลักษณะที่กลมค่ะ ปลายใบน้องจะกลมแล้วก็จะมี ติ่งน้ำแหลมแบบนี้นะคะน้องจะมีปลายใบที่กลมเลยค่ะสำหรับหงสาโมร็อกโก ใบน้องจะมีความแข็ง เห็นได้ชัดเลยค่ะว่าน้องใบแข็งมากกว่าหงสาบราซิลนะคะ สำหรับ กาบก้านของน้อง กาบก้านของน้องก็จะชิดลำต้นมากกว่าหงสาบราซิลค่ะ แล้วก็จะมีลายที่เป็นเส้นสีเหลืองเหมือนกันไม่มีลายเสี้ยน ให้สังเกตว่าถ้าเป็นหงสาจะไม่มีลายเสี้ยนนะคะท่านผู้ชม อาจจะมีแค่ลายเส้นที่เป็นสีเหลืองๆที่เกิดจากการด่างของใบเขานั่นเองนะคะ สังเกตได้ง่ายๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้โศภิตาก็ได้นำ ความแตกต่างระหว่างหงสาโมร็อกโคกับหงสาบราซิล มาให้ท่านผู้ชมได้พอทราบบ้างไม่มากก็น้อย ให้ลองสังเกตกันนะคะ ก่อนเลือกซื้อ เพราะว่า บางท่านก็ทักมาสอบถามทางสวนเราว่าต้นนี้ใช่หงสาไหมต้นนี้ใช่วินสันไหมแต่นี่คือข้อเปรียบเทียบระหว่างหงสาโมร็อกโคกับหงสาบราซิลนะคะ สำหรับคลิปหน้าโศภิตาก็จะทำเป็นคลิป ให้ท่านผู้ชมได้มาชมความแตกต่างระหว่างหงสาบราซิลกับเศรษฐีวินสันนะคะ จะได้เอาไปเป็นข้อเปรียบเทียบในการซื้อกันได้ ก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิป ในครั้งหน้า สำหรับช่องทางติดต่อ ทางสวนเราก็มีสามารถทักมาโทรมาได้ที่เบอร์โทร 0936916168 หรือท่านจะทักมาทางเพจ YouTube โศภิตาไม้มงคล หากท่านต้องการอยากได้ไม้มงคลไม้สะสมไปปลูก สามารถทักมาสอบถามได้นะคะ หากท่านผู้ชมท่านไหนสนใจอยากมาเยี่ยมชมไม้ที่สวนเราก็ยินดีนะคะ นอกจากไม้ตระกูลดิฟเฟนบาเชียเราก็มีอโกนิมาไม้มงคลไม้สะสมหลายๆตัวแบ่งปันให้สำหรับท่านที่สนใจอยากจะปลูกไม้ ทักมาได้นะคะ สวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านที่อยากเข้ามาเยี่ยมชมนะคะและสุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางโศภิตาด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ